สวัสดีครับ My แปดศูนย์ Bike มาแล้วครับผม ครับ พบกับเฮียเป้ My แปดศูนย์ Bike และทีมงานได้ทาง YouTube และ Facebook ตลอดเวลานะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาดูกันครับผม รีวิวจักรยานพับหลากรุ่นหลายยี่ห้อ ต้อง My แปดศูนย์ Bike เท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม คราวก่อนนะครับเฮียเป้ได้ทำการรีวิวจักรยานพับยี่ห้อสไตด้านะครับทางซ้ายมือนี้ ซึ่งเป็นจักรยานพับสัญชาติอังกฤษนะครับผม วันนี้นะครับเรายังคงวนเวียนอยู่ที่อังกฤษต่อไปนะครับและเราได้ทำการรีวิวจักรยานพับ ยี่ห้อแรกของอังกฤษ บางคนบอกว่าเป็นยี่ห้อแรกของโลกเลยนะครับ ยี่ห้อ Bickerton Portable นะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติเพื่อเป็นเกียรติแก่ ผู้ก่อตั้งนะครับเดี๋ยวเฮียเป้ขอเล่าประวัตินิดนึงเท่าที่พอทราบมานะครับผม Bickerton Portable ก่อตั้งโดย แฮร์รี่ Bickerton นะครับบิดาของมาร์ค Bickerton ที่เป็น เจ้าของแบรนด์ณเวลานี้นะครับในปี สองพันสิบห้า นะครับ แฮร์รี่ Bickerton นะครับ ได้ทำการผลิตและสร้างจักรยานพับอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลลอยไม่ใช่อะไรอลูมิเนียมคันแรกของโลกนะครับ แล้วก็จำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะครับ คอนเซ็ปต์คือรถที่เบาพกพาได้สะดวกนะครับ ตอนนั้นก็คือเป็นจักรยานพับแบบอลูมิเนียมทั้งคันนะครับไม่มีการเชื่อมนะครับเพราะการเชื่อมสมัยก่อนนั้นยากมากนะครับ ที่น่าตกใจและ Amazing มากๆคือรถทั้งคันนั้นน้ำหนักเพียงเก้ากิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าสุดยอดมากในสมัยนั้นนะครับไม่มีการเชื่อมนะครับ แล้วก็พับได้เล็กนะครับ ขี่ได้เร็ว นะครับ เล่าประวัติมานิดหน่อยพอแล้วครับผม ตำนานคือตำนาน แต่นี่คือตำนานบทใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและต่อไปในอนาคตนะครับ มาร์ค บิคเกอร์ตันนะครับ ผู้ชายของแฮร์รี่ บิคเกอร์ตัน ยังคงนำจิตวิญญาณนะครับของจักรยานพับสมัยคุณพ่อนะครับ มาผลิตรถในปัจจุบันนะครับ Bickerton Portable หลายๆคนอาจรู้จักว่าเป็นรถคลาสสิก แต่จากสโลแกนของบริษัท เท่าที่เป้พอทราบเนี่ยอย่ามองว่ารถคลาสสิกนะครับผม Bickerton Portable คือจักรยานพับ ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะครับ ดีที่สุด เพื่อได้รถที่ดีที่สุดนะครับ และสวยงามสง่างามในทุกช่วงเวลานะครับ พูดมาเยอะ มาดูรถกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวหาว่าขายของนี่ก็ขายของนั่นแหละไม่อยากพูดมากนะครับโอเค มาเข้าโหมดเดิม จักรยานพับ Bickerton Portable นะครับผม ผลิตจากโรงงานเทิร์นนะครับ เป็นการบรรลุข้อตกลงกันนะครับ ระหว่างมาร์ค บิคเกอร์ตันนะครับ แล้วก็ จอร์จดาฮอน นะครับ ไม่เรียกว่านะ จอร์จฮอนแล้วกันนะครับผมลูกชายของดาวิดฮอน ตัวนี้เนี่ย มีจุดเด่นมากๆเลยนะครับ คือเรื่องของจุดพับ ตรงกลางเฟรมที่เป็น ระบบ Self Cassette Bearing นะครับโดยปกติจักรยานพับทั่วไปครับที่เราใช้กันเนี่ย จุดพับตรงกลางเฟรมนะครับ ก็จะเป็นแบบสลักบูทสลักเสียบเข้าไปนะครับ ไม่มีลูกปืนอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นสุดยอดเลยนะครับ ตัวท็อปของ Bickerton Portable เนี่ยจะเป็นรุ่น เก้าศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งอะไรจะดีกว่านี้ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ แต่ว่ายังใช้เฟรมตัวเดียวกันนะครับ จุดพับนะครับ ตรงกลางที่บอกนะครับ เป็นมีลูกปืนสลักอยู่ข้างใน ข้อดีคือมัน ลื่นมาก ครับ แค่ใช้มือนิ้วสัมผัสนะครับ มันก็พับได้แล้วนะครับ จุดพับที่เป็นลูกปืนสลักดีกว่าจุดพับธรรมดายังไงนะครับ ปกติจุดพับที่เป็นไม่มีลูกปืนเนี่ย ถ้าเราดูแลไม่ดีใช้ไปนานเนี่ย ตัว ตัวเสื้อนะครับของตัวบานพับเนี่ยครับที่มันเป็นรูให้แกนเสียบไปเนี่ยอาจจะเกิดการคลอนได้นะครับ เพราะว่าบางทีมีการขยับนะครับ พอมันคลอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นที่แกนโอเค เราจะกลึงแกนใหม่ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นที่ตัวเสื้อมันเลยเนี่ยต้องควานเสื้อเนี่ยซึ่งมันยากมาก แล้วก็ดูจะไม่คุ้มเนี่ยที่ทำนะครับ แต่ว่า แบบลูกปืนตลับเนี่ยข้อดีคือถ้าเกิดลูกปืนมันคลอนหรือว่ามีการใช้งานแล้วมันสึกหรอเนี่ยเราสามารถถอดถอดเปลี่ยนลูกปืนได้นะครับทั้งจุดพับเนี่ยมันก็จะทนทานแล้วก็ สามารถมีการเป็นคะแนนได้นะครับรถก็อยู่เราได้นานๆครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้ จากผู้นำเข้าครับ ซี ซี เอ็น บี Group ได้แจ้งมาว่า ตัวคันที่หนึ่งเจ็ดเอ่อตัว junction หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดคันที่เนี่ย อ่าเขานำเข้ามาแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ คันเท่านั้นเองนะครับ และยังไม่มีโครงการจะนำเข้ามาเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่างกับตัวอื่นก็คือตัวนี้มีดุมหน้าไดนาโมนะครับจาก Biologic ครับผม ดุมหน้าไดนาโมนะครับก็คือจะปั่นไฟได้นะครับ ทำให้รถคันนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับกลางคืนเนี่ยเราไม่ต้องติดไฟเพิ่มนะครับ ซึ่งไฟนี้น่าจะสว่างเพียงพอให้คนที่สวนมาเห็นเรานะครับ แล้วก็ไดนาโมเออตัวไฟเนี่ยสามารถปิดเปิดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดไฟเนี้ย ตัวไดนาโมก็จะไม่กินแรงปั่นเท่าไหร่ครับผม จะปั่นได้นานกว่าลื่นกว่านะครับ ต่อมานะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือว่าเรื่องของดีไซน์ตัวถังนะครับ คือจริงๆมองแล้วอาจจะออกแนวเหมือนเครื่องบินเครื่องบินส่วนตัวครับ สมัยก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้วยคอเนี่ยจะเห็นว่ามันลอยอยู่ข้างนอกนะครับผมนี่คือความตั้งใจของทางผู้ผลิตเลยครับ ซึ่งอยากให้รถเนี่ยออกดูแนวที่จะย้อนยุคนิดหนึ่งก็คือวินเทจหรือคลาสสิกนะครับ ข้อดีของการใส่ลูกปืนไอ้ถ้วยคอแบบนี้คือ คุณสามารถจะเปลี่ยนถ้วยคอลอยนะครับ ยี่ห้อแบรนด์เนมสวยๆงามๆได้เลยนะครับ ซึ่งมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อคิดคริงนะครับ หรือว่าเป็นยี่ห้อแท้งอะไรก็ตามนะครับผมก็สามารถใส่ได้สวยงามนะครับผม ด้านหน้านะครับของเฟรมนะครับก็จะมีรูนะครับ เป็นโลโก้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ แล้วก็ ติด option นะครับ เป็นขายึดกระเป๋าหรือตะแกรงหน้าได้นะครับ ก็ใช้ accessory ร่วมกับ Tern ได้ครับผม ต่อมาครับผม ตรงนี้นะครับแฮนด์สไตล์ Tern ครับผม แต่ว่าที่จะต่างกับ Tern ก็คือปกติ Tern จะเป็น เอ็น โฟร์ คือเวลาพับต้องหมุนหมุนแฮนด์ไปฝั่งหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับยี่ห้อดังทั่วไปครับ ก็คือว่าพับแล้วก็แฮนด์อยู่ข้างในนะครับ ที่สำคัญนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เมตรนะครับผม ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้สิ่งที่เพิ่มขึ้นจากรถยี่ห้อดังนะครับ ก็คือตะแกรงและบังโคลน เอส เค เอส มาด้วยนะครับ และมีไฟท้ายนะครับ นอกจากตะแกรงจะมากับรถแล้วจะมีสายรัดมาให้ด้วยนะครับเพื่อการใช้งานนะครับ โทนสีคันนี้เนี่ยจะมีประมาณสามสีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมีสีแดง สีกราไฟต์ แล้วก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเงินอีกสีนึงจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ Junction หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ยจะเป็นจักรยานพับแบบเจ็ด speed นะครับ ชุดเกียร์ Shimano Tourney นะครับ ปลอกแฮนด์ของ Biologic นะครับ แบบสีเนื้อไอ้สีสีน้ำตาลนะครับ เข้ากับเบาะนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดตามตรงแนะนำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะอัปเกรดแบบซื้อความเป็น Bickerton และอัปเกรดเนี่ย จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งจะตามมาในไม่ช้าผม ตอนนี้พอดีที่ร้านเรายังไม่มีนะครับ มาดูการพับกันครับ การพับตัวนี้เนี่ยก็คือพับกลางได้ง่ายนะครับ สไตล์เดียวกับรถยี่ห้อดังทั่วไปนั่นแหละครับ แต่จุดเด่นก็คือเรื่องของที่บอกครับ จุดพับตรงกลางเฟรมที่เป็นระบบจุดคาสเซ็ตแบริ่งนะครับผม แล้วก็ อ่าชุดคอถ้วยคอลอยที่เป็นบานพับแบบ one touch นะครับ การพับปกติใช้เพลาดันไม่ต้องใช้ง่ายมาก ผู้หญิงก็พับได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ย มีแม่เหล็กมาจากโรงงานเลยครับผม ซึ่งมันก็จะทำให้เราพับแล้วมันก็เรียบร้อยนะครับก็คือจะดูสง่างามสวยงามนะครับ เดี๋ยวลองกางดูนะครับผม ก็คืออย่างที่บอกครับว่าพอจุดพับมันเป็นลูกปืนตลับเนี่ย มันก็พับกางได้ง่ายครับผม ลื่นตลอดเวลา เฮ้ยอ่าคอระบบชันทัดนะครับ ได้เลยนะครับ น้ำหนักตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสอง กิโลกว่าได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคู่มือครับผม ตามสไตล์ของโรงงานเทิร์นครับผม มันจะมีคู่มือเยอะแยะมหาศาลมากครับ อยู่ประมาณสักสองสามเล่มในซองนี้นะครับ แล้วก็ ใบรับประกันนะครับ สั่งซื้อจาก ซี ซี เอ็น บี Group นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นยี่ห้อนี้เนี่ยต้องมีใบนี้มานะครับ เวลาคุณซื้อเนี่ยสำคัญมากนะครับ ให้ซื้อกับ dealer ที่ถูกต้องนะครับ คุณจะได้มีใบนี้กรอกรหัสตัวถังนะครับ กรอก serial number กรอกข้อมูลที่หลังรถนะครับ เวลารถคุณมีปัญหานะครับ หรือต้องการอะไหล่เนี่ย คุณก็จะสามารถกลับไปที่ร้านที่คุณซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำเรื่องเบิกอะไหล่ให้คุณได้ทันทีนะครับ อาจจะต้องเสียเวลารอนิดนึง แต่ว่า ยาวๆเนี่ยชัวร์แน่นอนครับผม แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วไม่ได้ใบนี้นะครับ มาไม่มีใบนี้มาให้เนี่ย ต้องพิจารณาร้านที่ซื้อด้วยนะครับว่าเฮ้ยร้านนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจักรยานพับเดี๋ยวนี้ การนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมันมีหลายช่องทางมากมาย แต่ถ้าเกิดเราซื้อในช่องทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราเจอปัญหาเรื่องการ support นะครับ บันไดที่ติดรถมานะครับผม ก็เป็นแบบพับธรรมดาครับผม อ่า แบบนี้ครับผม อันนี้คือแถมมากับรถให้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการจักรยานพับนะครับ คุณภาพสูงงานประกอบดีนะครับ แล้วก็ อะไหล่ support เนี่ยคือแจ๋วเลยนะครับ ถ้าพลาดจากยี่ห้อดังครับผม ลองดูยี่ห้อที่ดังกว่าในสมัยก่อนได้นะครับผม วันนี้เฮียเป้ก็ คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับผม แนะนำให้มาลองจับดูตัวจริงกันก่อนที่ร้าน My แปดศูนย์ Bike นะครับ วันนี้ครับผมเฮียเป้ต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ